วัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้ กลับจากกรีดยางค่ะ กลับจากทำกลับจากตัดยางค่ะ ยังไม่สวยนะคะ ยังไม่สวยพอยังไม่เลิศค่ะ วันนี้จะมาตำแกงนะคะ แกงส้มค่ะ แกงส้ม แกงส้มหมูนะคะ เชิญดูเชิญชมมาได้เลยค่ะ <laughs> สบายใจค่ะ รู้สึกว่าสบายใจค่ะตอนนี้ แกงส้มนะคะ นี่เครื่องค่ะ เครื่องแกงส้มนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดก็ใส่เครื่องค่ะ ใส่เครื่องส้มนะคะ เร็วๆเร็วๆใส่เครื่องส้มนะคะ ใส่ลงไป โอเค ร้อนพี่น้องเออ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์นะคะ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
วันนี้แกงส้มค่ะ แกงส้มหมูค่ะ ตีดารักแกงแล้วนะคะวันนี้นะคะ แกงส้มหมูค่ะ เสือหมูลงกูแกงชาติเลยค่ะ
<laughs>
ต่อเจ้าไม่ต้องแกงแล้วนะคะนะ ถ้าใครข้อมาข้อได้เลยค่ะสักตัว สักชิ้นสองชิ้นนะคะ นี่คือหมูกับโคมหนึ่งกูแกงหมดเลย <laughs> วิธีทำปลือกู
อ้ายไปหมดเลย
แกงส้มค่ะร้อยค่ะ
มันเลยไปเรื่องเก่งไม่ปัดเหรอ
ร้อยทุกวันนะคะ
เปลี่ยนไม่ปัดบ้างเหรอ
หืม
ไม่ปัดมั่งเหรอ
ไม่ต้องพัดแขงมัดเลยเสียเวลาอยู่ค่ะ
โอ้ตายแล้ว ตายแล้ว
ก่อนพัดไก่แต่เยอะนะคะ พัดไก่ค่ะ
ปี
พัดไก่กับปักรวมค่ะ
ปีซื้อปีปีซื้อหมูมาโลนึงแกงมาเลยครับพี่น้องเออ
กินร้อยไปเลยนะคะ กินไปเลยค่ะตายไม่จ่ายได้กินค่ะว่างกินได้นะคะ แต่ไม่จ่ายกินอะไรจิบไม่นะคะ กินแบบ พอเพียงค่ะ กินแบบพอเพียง โอเค โอเคไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ
โอเค เออ
โอเคค่ะ
เอาตาตาใส่ตา
นี่นี่หมูนะคะ ใส่หมูค่ะ
ต่อไปก็ใส่หมูจ้าใส่หมูนะคะใส่หมู
ใส่หมูจ้า ใส่หมูนะจ๊ะ นี่ค่ะหมูค่ะ โอเค ใส่ลงไป นิดนึง
ใส่ลงไปนิดนึงหนึ่งกิโลหมดเกลี้ยง <laughs> ใส่หมู
อ่า นึ่งรู้มันแล้วไหมเออ
เออ หมูหมูโลหนึ่งหมดเกลี้ยงเลยหมูหมูนิดนึงหมูหนึ่งกิโลหมดเกลี้ยงเลย
อืม
ขอบคุณ ขอบคุณ เพื่อนบ้านฝั่งสปป.ลาวนะครับ ที่เข้ามาดูมารับชมช่องตาปู Channel อันดับหนึ่งขอบคุณประเทศอินโดนีเซียนะครับอันดับที่สองเอ้ย ก็อันดับที่สามคือประเทศอินเดียอันดับที่สี่คือสหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะ
ประเทศไทยก็อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งประเทศไทยอันดับสองประเทศลาวอันดับสาม อินโดอันดับสี่อินเดีย
อ๋อ
อินเดียอันดับห้า
อ๋ออ๋อ
สหรัฐอเมริกานะครับที่เข้ามารับชมช่องตาปู Channel ขอบคุณ ทั่วโลกเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องตาปูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตาปูด้วยเด้อ
วันนี้แกงส้มนะคะ
มากินแกงส้มกันครับ กินแกงส้มแกงส้ม
ใส่หมดเลยค่ะขี้เกียจไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ท้องแข็งค่ะ กินสองวันสองคืนเลยค่ะ
แกงไว้ก่อนว่า
โอเค
โอเค
อืมโอเค หมดแล้วค่ะเห็นไหม ว่าร้อยคลั่นน้องไปในแกงส้มพี่น้องเออโอ้ยกันรู้รู้เอฟเก่าเออปลือค่ะ ตัดยางไม่ตัดแล้วกูค่ะ แล้วไปตึ้งแกไปแล้วปักป้อนเลยค่ะ ตัดจะเซ็ตบาดย่ามาถึงค่ะตะมานบานก้อนค่ะต่อยไรแกงนะคะเป็นผู้ยิ่งหนึ่งเรือค่ะต้องตะมานบานค่ะ ไม่ตั้มไม่ใจใส่ค่ะง่ายก้าวเคยเอานะคะ
เป็นอะไร
คนนั่นแหละค่ะ
ตอนนี้ แกงกำลังเดือดแล้วครับเครื่องไงไอ้เครื่องเดือดขอน้ำมูทุกก่อนถึงก็ใส่เครื่องแกงไอ้ก็ใส่ปักก็ใส่ตรอม โอ้ยอืมจามแล้ว ร้อยลาว ร้อยลาวพี่น้องเออ ครัวตาปูครัวปลารัด กำลังอย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องตาปู Channel ช่องตาปู Channel
โอเคค่ะ
สวัสดีครับลุงป้อม
นะคะ นี่ค่ะ
ไหนไหนไปไหนอ่ะ
ไม่ไปอะไรที่หัวแล้ว
นี่เครื่องนะคะตายแล้วนะคะหมูใส่ไปแล้วแล้วก็หมูก็สุกแล้วแล้วก็ใส่
นี่ตัง
ว่า
นี่ค่ะ
ว่าไม่ไหว
มะละกอ
ไม่ไหวไม่ไหว
ค่ะภาษากลางเรียกมะละกอปากใต้ก็อยากหลอกกอค่ะหลอกกอนะคะแกงส้มกับหมู
มาจับ
นี่ค่ะใส่หลอกกอเลยค่ะบอกหมูใส่ไปแล้วนะคะใส่หลอกกอนะคะ
เราก็ไม่ต้องเสิร์ฟพี่น้องเออ
หลอกกอไม่ต้องเสื้อนะคะหลอกกอใช้ไฟค่ะ
เนื้อเลย
หลอกกอใช้ไฟแต่ว่าหลอกกอบ้านเปิดนะคะ <laughs> ค่ะ
เนื้อเนื้อได้แล้วอร่อย
อันนี้แกงปลาดุก
ค่ะนี่เส้นมะละกอนะคะ
ปลาดุกครับ
เออแต่ว่าน้ำมัน
กินข้าวยังกินนุ่งผม
ค่ะ
กินแล้ว
ใส่มะละกอค่ะ
กินแล้วกินแล้ว
มอเตอร์พี่น้องเออ
แกมาแล้วเย็นนี้
อืม นี่ค่ะหลอกคอค่ะ
นี่ยังไงจอดิบเหลา
ค่ะ แกงร้อยค่ะ ว่าร้อยพี่น้องเออว่าร้อยจริงๆนี่ว่าร้อยพี่ยกปลาแกงนั้น ครัวปลาแกงร้อยอยู่แล้ว ไม่ต้องครัว เนี่ยไว้ตำแกงก้าอยู่ค่ะ
เน้นมั่ว
แต่ไม่มีต้นตีบหรอกมาบายเบียร์ช่วยกดไลค์กดดิ่งตะคะ นะอย่างเบียร์ค่ะ <laughs> ลงทุนหลายบาทพี่น้องเออ นะคะ ตอนนี้นะคะใส่หลอกคอแล้วเลยกันนี่ค่ะ ส้ม
สำนาว
ส้มมะนาว อกลูกใส่หมดเลย อกลูกใส่หมดเลยไอ้เปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวชีสตามไปถึงส้มไม่ร้อยไอ้ออกเปรี้ยวๆสินะคะ
<laughs>
ใส่ส้มเลยค่ะ นี่คือสำนานนะคะ อืมค่ะโอ้แต่วงเลยอ่ะ นี่คือส้มตำนะคะ โอเค เดี๋ยวนะคะ
มองเราต้องฝึกแล้วลูก
ตับหม้อเติมแล้วครับผมป้อม
ให้ปรุงค้อนนะคะ
กินข้าวแล้ว
ไม่นานแล้วค่ะ
มาดิ
ก็อยากอีพาไปซ่อนแกงมาได้นะคะ ช่วยไหมคะแม่ครัว
ไม่กลัวตักยาง
แม่ครัวตัวยุ่งค่ะ
ไม่กลัวตักยาง
แม่ครัวตัดยางค่ะแต่สวยนะตึงไปเตียงหน้าก็ดี ดูได้นะคะ เล่ไปได้ค่ะเล่พี่น้องเออเตะตำปรือ จ้า
<laughs> ยางแป้งพี่น้องเออว่างนี่ยางแพง
ค่ะ
ยางแป้งต้องรีบตัด
ค่ะ
นางพร้อมนะ
ยางก็ต้องตัดตกตัดค่ะหาจิบตัดยางดูราคาร่ำยางก็ตัดนะคะแต่เบียร์ไปเลือกค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะหลังร้อยนะคะไปจิ้มโคนนะคะว่าถึงสมัย
สปอยบ้านครับ
อืม
จิ้มโคนนะคะถึงสมัย นาร้อยตาตามพี่น้องเออ
<laughs>
หวานร้อยล่ะ หวานร้อยทุกวันนี้ หวานร้อยทุกวันนี้ถึงไม่ร้อยการร้อยไปแจวปรือ ร้อยไปดอกร้อยทุกวันเลยค่ะ จิ้มไหมค่ะ ร้อยไปน้องเออ เรื่องนี้การใส่กล่องจอกดิบนะคะนี่ค่ะ อย่างเลยค่ะก่อนจะปรุงออดิบใส่ปรุงเดียวปรุงนะคะไม่ต่อไหวนานไหวนานมันเละ
ข้อดี
นี่ค่ะออดิบค่ะ โอเคค่ะ โอ้ยเต็มหม้อเลยปะเนี่ยร้อย เซ็ต เดี๋ยวนะคะ คิดได้เลยเอา หรือหมอตาใบบัวค่ะเก่ง ไม่นึกว่าจะเลินหม้อค่ะ
<laughs>
โรตาหล่อได้เก่งวันนี้ ค่ะแล้วนะคะ
สกิป
ตะกี้ลาวค่ะลืมเสื้อไปได้คือป้องจูดนะนะคะ
เพลงว่า
กองแปลงว่านคือกองหาเรื่องอร่อยตามไปเส้ไปได้มันยาเสพติดเลยค่ะเรียกว่าอย่าบาเลยกูบอยเสีย
<laughs>
นะคะ นิดนึงตอนนี้พอนะคะไม่ต้องใส่หมา โอเค ใส่หมังไปเลยเดี๋ยวผมเลื่อนตึงตึงมาได้กับป้อมแล้วมันว่าแล้วกู โอเคนะคะ โอ้ยแต่ต่างโรจริงนะ
มันน่าจะมีมา
โอ้ยนี่ กินไหมนะ กินตีไปน้องเออ
มางานในวันนี้นะ
ไม่ครับ
อ้ายสุดยอดประตูใต้กา โอเค
ตลาดอะไรดีครับ
จบค่ะแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย